ทีนี้มากันที่เรื่องของพรรคภูมิใจไทยกันบ้าง วันนี้หน้าหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์กันลงเอาไว้ว่าชงตัดสิทธิ์เลือกตั้งศักดิ์สยามค่ะมีความเคลื่อนไหวออกมาจากทางด้านของพรรคฝ่ายค้านนะคะในการล่าชื่อสสเพื่อส่งศาลรัฐธรรมนูญค่ะให้ทำการวินิจฉัยในปมประเด็นเรื่องของคุณศักดิ์สยามชิดชอบนะคะเพิ่มเติมอีก โดยเรื่องนี้นะคะก็มาจากคุณปกรณ์วุฒิอุดมพิพัฒน์สกุลค่ะสสระบบบัญชีรายชื่อของพรรคก้าวไกล ที่เป็นผู้อภิปรายไม่ไว้วางใจคุณศักดิ์สยามชิดชอบในกรณีเรื่องของห้างหุ้นส่วนจำกัดบุรีเจริญคอนสตรักชั่นจนนำไปสู่การยื่นคำร้องให้ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยวินิจฉัยและศาลเองก็มีคำสั่งให้คุณศักดิ์สยามนั้นหยุดพักการปฏิบัติหน้าที่ในตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมเนี่ยทางตัวของคุณปกรณ์วุฒินะคะก็เปิดเผยแล้วค่ะคุณผู้ฟัง บอกว่าหลังจากที่ศาลรัฐธรรมนูญนะคะมีคำสั่งเนี่ยออกมาเมื่อช่วงวันศุกร์ที่3มีนาคมก็ได้ทำการติดต่อพูดคุยกับพรรคร่วมฝ่ายค้านด้วยกันค่ะโดยพรรคฝ่ายค้านเองก็เห็นว่าควรจะมีการล่าชื่อสสฝ่ายค้านยื่นคำร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญให้วินิจฉัยกรณีของคุณศักดิ์สยามอีกหนึ่งคำร้องเพิ่มเติมโดยเป็นการยื่นคำร้องนะคะเพื่อขอให้ศาลรัฐธรรมนูญนั้นวินิจฉัยว่าความเป็นรัฐมนตรีและสมาชิกภาพความเป็นสสของคุณศักดิ์สยามนั้นสิ้นสุดลงและให้เพิกถอนสิทธิ์ในการสมัครรับเลือกตั้งในกรณีที่อาจจะละเมิดตามรัฐธรรมนูญในมาตรา 144 ที่เป็นบทบัญญัติที่ว่าด้วยวิธีพิจารณางบประมาณรายจ่ายประจำปี เพราะฉะนั้นการยื่นคำร้องที่ว่านี้นะคะก็ต้องมีสสฝ่ายค้านร่วมลงชื่อด้วยขั้นต่ำเนี่ยคือ1ใน10ของจำนวนสสที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่ตอนนี้ซึ่งจากการตรวจสอบยอดตัวเลขสสปัจจุบันนะคะทางคุณปกรณ์วุฒิก็บอกว่าพบว่า1ใน10เนี่ยก็คือ40คนในการร่วมลงชื่อแต่ปัญหาก็คือตอนนี้สภาเนี่ยปิดสมัยประชุมแล้วและส่วนใหญ่อยู่ในพื้นที่แต่ฝ่ายค้านก็จะพยายามรวบรวมรายชื่อให้ได้ค่ะก่อนที่จะมีการยุบสภาซึ่งใจจริงเนี่ยก็อยากทำให้เสร็จภายในสัปดาห์นี้เลยแต่ยังไม่รู้ว่าจะได้ครบหรือเปล่าซึ่งหลังจากที่ได้รายชื่อแล้วนะคะก็จะยื่นตรงเลยค่ะไปที่ศาลรัฐธรรมนูญโดยไม่ต้องผ่านประธานสภา และสำหรับคำร้องนะคะที่ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยสั่งให้คุณศักดิ์สยามในหยุดพักการปฏิบัติหน้าที่ไม่ได้มีเรื่องของการตัดสิทธิ์ทางการเมืองเพราะว่าเป็นการยื่นตามรัฐธรรมนูญในมาตรา 187 ประกอบพรบการจัดการหุ้นส่วนและหุ้นของรัฐมนตรีที่เป็นเรื่องของการให้พ้นจากตำแหน่งรัฐมนตรีนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็จะมีนะคะในประเด็นที่ฝ่ายค้านนะคะได้เคยร่วมกันลงชื่อยื่นคำร้องลักษณะนี้ให้กับทางคุณชวนหลีกภัยประธานสภามาแล้วครั้งหนึ่งนะคะเมื่อวันที่ 25 มกราคมแต่ว่าต่อมาเนี่ยทางสำนักงานเลขาธิการสภาได้ทำหนังสือไปถึงคุณหมอชลน่านในฐานะผู้นำฝ่ายค้านโดยมีเนื้อหาโดยสรุปว่าการยื่นคำร้องที่ฝ่ายค้านใช้ช่องทางมาตรา 82 เนี่ยส่งเรื่องไปถึงประธานสภาเพื่อขอให้ส่งต่อไปยังศาลรัฐธรรมนูญทางสภาตรวจสอบแล้วพบว่าไม่เข้าข่ายรัฐธรรมนูญในมาตรา 144 วรรค 2 ซึ่งไม่ใช่เหตุที่รัฐธรรมนูญตามมาตรานี้ได้กำหนดเอาไว้มันก็จะทำให้ประธานสภาเนี่ยสามารถเสนอเรื่องไปยังศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาวินิจฉัยได้ทางสภาก็เลยเสนอแนะให้ฝ่ายค้านเนี่ยเสนอเรื่องไปยังศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาวินิจฉัยได้โดยตรงตามรัฐธรรมนูญในมาตรา 144 วรรค 3 หรือว่าการยื่นตรงที่ไม่ต้องผ่านประธานสภา ยังไงก็ตามนะคะผู้ฟังคะ นอกเหนือไปจากความเคลื่อนไหวที่ว่านี้แล้วเนี่ยทางด้านตัวคุณชูวิทย์ค่ะคุณชูวิทย์กมลวิศิษฎ์นะคะ โพสต์ Facebook ระบุว่าเดี๋ยวก็รู้ว่าสังคมจะเชื่อใครระหว่างผมกับนายศักดิ์สยามหรือว่าจะเอาระหว่างชูวิทย์กับเนวินบวกกับสนธิด้วยก็ได้เห็นหรือยังครับว่าสื่อแบบนี้ควรจะถึงจุดจบแล้วนี่คุณชูวิทย์เองเนี่ยนะคะก็ยังคงนะคะเคลื่อนไหวอยู่อย่างต่อเนื่องค่ะก็ดูเหมือนว่าตอนนี้นะคะฝ่ายตรงกันข้ามของคุณชูวิทย์เองนะคะที่ทางคุณชูวิทย์เนี่ยกำลังเล่นงานกันอยู่ก็คือภูมิใจไทยประกาศตัวชัดเจนเลยนะคะภูมิใจไทยเนวินนะคะแล้วก็คุณสนธิลิ้มทองกุลนั่นเองค่ะในขณะเดียวกันนะคะดูเหมือนว่านอกเหนือจากนะคะตัวของคุณศักดิ์สยามเนี่ยจะเจอศาลรัฐธรรมนูญแล้วมีข่าวออกมาจากทางสำนักข่าวอิสราแล้วค่ะผู้ฟังว่าเมื่อเร็วๆนี้นะคะคณะกรรมการปปช.ค่ะได้มีมติแต่งตั้งคณะกรรมการขึ้นมาไต่สวนข้อเท็จจริงคุณศักดิ์สยามชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมและคณะว่าปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบในกรณีการประวิงเวลาและมีเจตนาที่จะไม่ให้บริษัท Sky Extreme จำกัดได้รับใบอนุญาตประกอบกิจการการบินพลเรือนประเภทการทำงานทางอากาศนะคะเพื่อการทิ้งร่มอากาศโดดพสุธาทำให้บริษัทเนี่ยได้รับความเสียหายเนี่ยนะคะซึ่งสำหรับคดีนี้เนี่ยหมูฟังก็เริ่มกันมาตั้งแต่เดือนธันวาคมปี 2562 นู่นเลยค่ะอ่ะนี่ก็เป็นประเด็นความเคลื่อนไหวหนึ่งแล้วค่ะหมูฟังคะ